สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูจะมาสอนอริยสัจสี่ครับ อริยสัจสี่เราเนี่ยนะครับ มันเป็นความจริงอันประเสริฐที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงค้นพบนำไปสู่การดับทุกข์มีอยู่สี่ประการด้วยกัน คือหนึ่งทุกข์ครับทุกข์คืออะไร ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจครับเป็นภาวะที่ทำให้ทนได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นเราเกิดทุกข์ขึ้นมา คนเราตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาเนี่ยเกิดความทุกข์นะ เกิดปุ๊บร้องแวะแวะร้องแวะแวะนี่คือเสียใจไหม หรือว่าเจ็บปวด หรือว่าดีใจ เคยเห็นเด็กทารก เกิดขึ้นมาแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้มีไหมลูก อ่า มีแต่เด็กเกิดขึ้นมาแล้วแวะแวะร้องไห้แสดงว่าเขาเกิดความทุกข์ เด็กทุกข์แต่ยังไม่รู้สึก ยังจำความไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกข์มันเลยเกิดมาตั้งแต่เด็กครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะ ทุกข์ก็มันมีทั้งมีทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วก็สุข สุขแล้วก็ทุกข์สลับกันไปแบบนี้ หลังจากนั้นแล้วก็มีอะไรสมุทัย สมุทัยคืออะไร คือสาเหตุของของทุกข์นะครับ ก็คือตัณหาสามประการนะ สาเหตุของการเกิดทุกข์อะไร มันร้อน มันโดนมีดบาด โดนพ่อว่า โดนตำหนินะครับ หรือเพื่อนแกล้งนะ เสียใจ ก็เกิดจากสาเหตุของการเกิดทุกข์นะครับ เขาเรียกว่าสมุทัย ต่อไปนิโรธ นิโรธคือความดับทุกข์นะ เป็นสภาวะที่ต้องบรรลุนะครับ ก็คือหมายว่ามี มีสาเหตุแล้ว มันก็ต้องมีความดับทุกข์ มี มีสมุทัยแล้วก็มีนิโรธนะ นิโรธคือความดับทุกข์ เสร็จแล้วข้อสุดท้ายคือมรรค มรรคเป็นแนวทางที่ทำให้ทุกข์นั้นหายไป มีทั้งหมดแปดประการนะครับ เขาเรียกว่าทุกข์มีองค์แปดนะ มรรค มรรคมีองค์แปด มรรคตรงนี้ไม่ใช่ทุกข์มีองค์แปด มรรคมีองค์แปดนะครับ จากมรรคมีองค์แปดนะ อ่า มรรคมีองค์แปด เพราะฉะนั้นเรามาดูนี่ก่อน ธรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของทุกข์ ขันธ์ ขันธ์คืออะไร ขันธ์ในพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นองค์ประกอบที่มีชีวิต อ่า ของ ของ ของชีวิตที่สมมุติเรียกกันว่ามนุษย์ มนุษย์หรือคนนะครับ มีองค์ประกอบห้าอย่างนะครับ เขาเรียกว่า อ่า ประกอบกันขึ้นมาเป็นรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณนะครับ อ่า หรือก็เรียก อ่า อายตนะก็ได้ หรือเรียกว่าองค์ประกอบก็ได้ องค์ประกอบของขันธ์นะ ขันธ์เนี้ยมีเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อม ตั้งอยู่แล้วก็ดับ ตั้งอยู่แล้วก็ดับ นะ คนเราเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไป คนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไป อ่า เป็นวัฏฏะสงสารครับ เพราะฉะนั้นเราอยากยังไงทำให้ออก ไม่อยากมาอยู่ในกองทุกข์อันนี้แล้ว ก็ต้องปฏิบัติธรรมขวนขวายธรรมให้สู่พระนิพพาน ต่อไปอายตนะ อายตนะคือจุดเชื่อมระหว่างขันธ์ห้าครับ ขันธ์ห้ากับสิ่งที่อยู่ภายนอกตัวเราครับเพราะฉะนั้นอายตนะจึงจัดเป็นองค์ประกอบของวิญญาณนะครับคือรับรู้จะต้องมีผู้รู้และสิ่งที่ถูกที่ถูกต้องของขันธ์ห้าก็คือผู้รู้ นะครับซึ่งรับรู้ ผ่านอายตนะภายในได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับแล้วก็ส่วนสิ่งที่รู้ก็คือรูปเสียง กลิ่นรสสัมผัสระหว่างเพศอะไรพวกนี้เขาเรียกว่า อายตนะนะครับ ส่วนขันธ์ก็ เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันนี้เขาเรียกว่าขันธ์ขันธ์ห้า ครับบางคนได้ยินคำว่าไปยกไป ไปถือขันธ์ห้าไหมไปเอาไปเอาขันธ์มานะครับเพราะฉะนั้นอายตนะมันก็จะมีภายในและภายนอกอายตนะภายในนะครับก็เป็นเรื่องของตาตาภาษา เขาเรียกว่าจักจักขุประสาทหูโสตประสาทจมูก ฆานประสาทนะครับหรือคานะลิ้นคือชิวหาประสาทกายคือกายประสาทใจคือมโนมโนคือใจนะอันนี้ภายในส่วนภายนอกก็เป็นรูปรูปคือสิ่งที่ตาเราเห็นนะมองเห็นเสียงเสียงคือสิ่งที่เราหูเราได้ยินกลิ่นคือจมูกเราได้ดมรสคือลิ้นที่เราสัมผัสนะครับแล้วก็สัมผัสโผฏฐัพพะอันนี้สิ่งที่แตะต้องได้อย่างกายสัมผัสกับกายจับมือกันหรือ แฟนหอมแก้มกันอันนี้เขาเรียกว่าสัมผัสสัมผัสระหว่างเพศตรงนี้แล้วก็อารมณ์อารมณ์คือทำอารมณ์เรื่องต่ออารมณ์ที่คิดด้วยใจใจมันคิดปรุงแต่งนะครับมันก็ถ้าปรุงแต่งในทางที่ไม่ดีมันก็เกิดความทุกข์ถ้าปรุงแต่งมาแล้วก็เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะไปเที่ยวเที่ยวแล้วก็เกิดความจรลงใจอยากเบิกบานเราก็ไปเที่ยวหรือพรุ่งนี้ฉันจะไปทำบุญใจมันก็เบิกบาน ถ้าใจเราคิดต่ำมันก็จะตกต่ำใช่ไหมเรียกอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอารมณ์อารมณ์มีหลายอารมณ์ใช่ไหมคนเรามีโกรธมีโลภมีหลงใช่ไหม ดังนั้นธรรมะที่ควรละนะครับคือสมุทัยธรรมะที่ควรละคือสมุทัยเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์เรียนรู้เรื่องสมุทัยจึงเป็นการเรียนรู้สาเหตุของความของความทุกข์นะหรือสาเหตุของปัญหาในชีวิตของเราทั้งนี้เพื่อที่จะได้หาทาง ทำไมละเหตุนั้นนะครับแล้วก็ นำพาชีวิตให้เรารอดพ้นปัญหาที่หรือบรรเทาให้มันเบาบางลงปัญหาของชีวิตมันก็จะ เราก็จะผ่านพ้นมันไปได้ใช่ไหมเพราะเราคนเราทุกคนเนี่ยเกิดมาแล้วมันต้องมีทุกข์อ่าร้อนทุกข์ไหม หิวทุกข์ไหม เพื่อนเตะเจ็บขาทุกข์ใช่ไหมแม่ว่านิดนึงก็น้อยใจเสียใจทุกข์